ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้มา
ก็
เผื่อท่านใดยังหยุดอยู่นะ ท่านใดยังหยุดอยู่
เดี๋ยวคนไม่รู้เนาะ
เผื่อกลางวัน
ตอนนี้ก็
นี่เลย
เข้าพรรษาเนาะ
เข้าพรรษาแล้ว
เข้าพรรษาก็
ก็เผื่อท่านใดเป็นวันหยุดอยู่วันนี้เลยเราไม่หยุดนะ AM assets เปิดปกติก็เลยเดี๋ยวพามาชม
ครับผม ยังไม่
ทาวน์เฮาส์สวยๆ
ครับผม
ครับท่านใดที่กำลังมองหาครับทาวน์เฮาส์ใกล้โรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะครับห้ามพลาดไลฟ์สดนี้เลยด้านหลังเรานี่นะครับทาวน์เฮาส์สไตล์โมเดิร์นนะเป็น 2ชั้นสวยๆเลย
ครับ ครับผม นอกจาก คำว่าใกล้แล้วยังไม่พอนะ ฟังราคาแล้วก็
ห้ามพลาดอ่ะ
ห้ามพลาดเลยเหมาะเลยบอกเลย
ห้ามพลาดห้ามพลาด
พยาบาลใครนะที่ฟังอยู่นะ
บุคลากรทางการแพทย์ใครทำงานโรงพยาบาล
ฝากกดไลค์กดแชร์ได้บอกได้เลยว่าหลังนี้คุ้มค่ามากๆนะ
ใช่ หรือว่าใครกำลังจะย้าย กลับมาอยู่อุตรดิตถ์นะ พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ต้องการบ้านพักที่ต้องการความปลอดภัยในส่วนที่อยู่ใกล้หมอใกล้โรงพยาบาลเดินทางแป๊บเดียวเนี่ย
ครับผม ครับ
ชมไลฟ์สดนี้นะครับนี่เลยด้านหลังเราพี่โอขอละเอียดหน่อย
ครับผม ด้านหลังนะครับเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองบัวหลังโรงพยาบาลนี่เองนะครับห่างจากโรงพยาบาลเพียงแค่350 เมตรนะครับนี่เห็นตึกนะครับ
อุ้ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมแต่เดี๋ยวผมไปแปะภาพมุมสูงให้แล้วกันว่ามันอยู่ใกล้โรงพยาบาลอุตรดิตถ์มากๆนะสำหรับหลังนี้
ครับผม
นะครับก็ที่นี่ก็เป็น
ชุมชนหนองบัว
หนองบัวนะครับก็เส้นนี้ก็
ครับผม
อะไรอะหมู่บ้านทวิจิตรแมคโครนะ
ครับผม
ครบๆตามแถวนี้นะครับ
แล้วก็ไปออกถนนตัดใหม่โรงเรียนไตรศาสตร์ใกล้ๆก็เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับปลูกบนเนื้อที่
บายพาส ถูก
33.2 ตารางวาถือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่ใหญ่มากๆนะครับ
ครับ
บวกด้วยพื้นที่ใช้สอยโดยรวมครับอยู่ประมาณที่100 ตารางเมตรนะครับอันนี้ยังไม่รวมส่วนต่อเติมนะครับ
ใหญ่นะ 100 ตารางเมตร
ยังมีส่วนต่อเติมได้นะครับ
นี่
โดยเฉพาะที่สำคัญนะครับข้อดีพิเศษของทาวน์เฮาส์หลังนี้คือ เนี่ยพื้นที่
ห้องริม
ห้องริม จอดรถได้เลย3คันประมาณนี
นะครับ โอ้ห้อ่งริมนี่คือถ้าเกิดใครเอามาแล้วก็ มีรถมีของเยอะหรือว่าต้องการต่อเติมเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะ
ครับผม
ด้านข้างทำห้องริมไม่อึดอัดนะครับ
ครับ
นี่หายากนะทำห้องริมนะครับแล้วก็ตัวบ้านตัวอาคารเป็นคอนกรีตสำเร็จนะเป็น
ใช่ใช่
ถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านก็คือบ้านตึกนั่นแหละ
บ้านตึก2 ชั้น
นะครับก็เป็นตึก2ชั้นนะครับก็เป็นแนวสไตล์โมเดิร์น
แต่ บอกก่อนนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับเป็นทาวน์เฮาส์มือสองแต่
ครับ มือสอง
<laughs> ยังไม่ได้มาอยู่
เฮ้ยมัน ไม่
คือเหมือนหนึ่งเป็นมือหนึ่งอะ
คือผมว่า ก็ขายตามสภาพแล้วกันแต่มัน
ใช่
คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพราะคุณได้เป็นทางห้องริมนะครับที่สำคัญที่นี่
คุ้มคุ้มคุ้ม ครับผม
ใครเป็นกังวลเรื่องน้ำท่วมน้ำ สบายตัวชุมชนหนองบัวเนินโรงพยาบาลเนี่ยมันสูงอยู่แล้ว
สูงสูงสูง
แล้วก็ตัว ตัวอาคาร ถูกถมขึ้นมาแล้วก็ยกจากพื้นมาอีกนะเดี๋ยวพี่โยเดินลงไป
30เซนได้อะ
สบายนะครับ
สูงกว่าถนน ครับผม
พอเป็นห้องริมมันดูไม่อึดอัดพี่
ใช่
ครับแทบจะเป็นบ้านแฝดแล้วอ่ะเป็นแบบขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเลย
อันนี้
นะครับ
นอกจาก พื้นที่ใช้สอยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ราคาเนี่ยโอ้โห
อ่ะเปิดเลย
ทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังนี้นะครับพื้นที่ 33.2 ตารางวานะครับ
ครับ
กับราคาเพียงแค่ 1,880,000 บาท
1,880,000นะครับ
ราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ถูกต้อง
และที่สำคัญก็ยังมีของแถมเนี่ยเดี๋ยวภายในเดี๋ยวพาไปชม
ไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวเรารวบรัดตัดตอนเดี๋ยวเราพาเดินไปเดินที่เรายืนอยู่นี่สามารถทำเป็นที่จอดรถได้นะเป็นด้านหน้าบ้านนะครับก็อย่างที่บอกมันเป็นทาวน์เฮาส์ทรงเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นนะ
ครับผม ครับผม
วัยรุ่นอยู่ได้ผู้ใหญ่ก็อยู่ดีนะครับก็ให้ตัวอาคารภายนอกก็ให้เป็นสีเทานะครับก็ตัดด้วย
ครับผม
เป็นสีขาวเป็นสีเขียวนะครับ
ครับผม
มา
โอ้ ผมสังเกตเนี่ยนอกจากพื้นตัวบ้านเนี่ยที่ยกสูงมาจากถนนแล้ว
ครับ
ตัวพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็ยังยกขึ้นมาอีก
ยกมาอีก ยกมาอีก
โอ้โหนี่เป็นเมตร
ไม่เพราะ ข้อดี
ครึ่งเลยนะ
จริงอ่ะโซนเนี้ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
ครับผม
ไม่มีอยู่แล้วแต่อันนี้ก็คือเพื่อความโปร่งเพื่อความพื้นที่ให้สอยที่มันเยอะขึ้นนะครับก็บ้านตัวบ้านที่มันยกสูงเนี่ยข้อดีของมันคือเรื่อง
ครับ
สัตว์เรื่องแมลงต่างๆสัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนี่ย หายห่วงปลอดภัย
ครับผม
นะครับมาเดินเข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอกับตัวด้านหน้าบ้านนะพี่โอ
ก็จะเป็นนี่ประตูเขาก็จะเป็น สองชั้นนะ สองชั้นก็จะเป็น เป็น
ด้านแรกเป็นกระจก
เหล็กม้วนในเหล็ก
เป็นประตูม้วนก่อน
ใช่สองชั้นนะเหล็กม้วน
แล้วก็ด้านในเป็นกระจก
ครับผม
โอ้สบายนะครับ
คือสบายปลอดภัยแน่นอน
ใครไม่อยู่บ้านก็ปลอดภัยแต่ที่จริงอ่ะด้านนอกบ้านรั้วก็สูงมากๆอยู่แล้วนะ
ครับผม ครับผม
ใช่ อย่างที่พี่โยบอกตัวบ้านก็เดินเข้ามาก็จะเจอกับตัวบันไดนะครับ
บันไดก็ยกระดับ
ก็ยกพื้นสูงมาก็สักประมาณ60 เซนติเมตรนะ
ครับผม
ครับผม จากพื้นหลักนะครับเดินเข้ามาพบกับห้องโถงหลักเลยนะครับก็เป็นห้องรับแขกนะฮะ
ห้องโถง ครับผม
ห้องรับแขกภายในบ้านภายในตัวบ้านตัวพื้นเป็นแกรนิโต้นะครับเป็นกระเบื้อง 60x60 เนาะผนังให้ไว้เป็นสีขาวครีมนะครับตัดด้วยกระจกอลูมิเนียมสีดำระบบฝ้าเป็นไฟระบบไฟเป็นดาวไลท์นะครับฝ้าเป็นแผ่นเรียบซีไลน์นะครับก็ให้สีเป็นขาวครีมไว้ให้เรียบร้อยก็ตัดด้วยใบมอบสีน้ำตาลนะครับก็เดินเข้ามาในบ้านก็เขาเรียกพิมพ์นิยมทรงนิยมแล้วกัน
ครับผม แต่ว่าทาวน์เฮาส์อันเนี้ยคือเหมือนสไตล์แบบว่าไม่แออัดนะ
ใช่ เดินเข้ามาเจอกับ
เป็นเหมือนบ้านนะเป็นเหมือนบ้านเลยนะ
ใช่มันแทบจะเป็นบ้านแฝดแล้วพี่โย
ครับผม
คือมันเป็นห้องริมเอางี้ดีกว่ามันเป็นห้องริมมันไม่อึดอัดเพราะมันจะมีด้านเนี้ยพอมันเป็นทาวน์ห้องริมมันมีกระจกเนี่ย
นี่จกโอ้โหเนี่ย
มันมีกระจกด้านข้างนะ
โอ้สบายสบายเลย
กระจกด้านข้างสบายๆนะครับ
ครับผม
พอมีกระจกด้านข้างมันไม่อึดอัดนะครับ
โล่งโปร่ง สบายก็ด้านล่างนะครับเข้ามาเป็นโถงโถงก็ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำส่วน
ใช่
โหห้องน้ำก็ยังใหม่กริบเลย
โอ้ ใหญ่มาก
ใหญ่ด้วยห้องน้ำใหญ่
ห้องน้ำเป็นลักษณะไม่ใช่เป็นห้องน้ำใต้บันไดนะครับเป็นห้องน้ำที่เป็นก่อโถงขึ้นมานะครับเป็นข้างบันไดนะครับ
ครับผม ครับ
ตัวในภายในบ้านก็ติดตั้งเป็นแยกเป็นระบบตัวเปียกแห้งไว้ให้ชัดเจนนะครับด้านนอกก็เป็นสุขภัณฑ์คอตโต้นะครับด้านในเป็นตัวโซนเปียกโซนอาบน้ำนะครับแยกโซนเปียกแห้งไว้ชัดเจนเนาะ
โอ้ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับใช้สอยได้เต็มที่และที่สำคัญนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
ใช่ ใช่
ครับผม
แล้วก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับปูกระเบื้องไว้ชนฝ้าเลยสวยๆนะครับก็เป็นลาย
ครับ
หินเป็นลายอิฐสีเทานะ
ครับ
ครับผม
ถัดจากห้องโถงห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อนเราจะขึ้นไปชั้น2เดี๋ยวเราขอดูด้านนี้นิดนึง
นี่ ด้านหลังนี่
ชอบตรง
ด้านหลังก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับนี่เขาก็จะเป็น
โอ้โหนี่ อยากให้คุณผู้ชมมาดูเนี่ย ลมพัดนี่เห็นลมไหม
ครับผม
น่าจะเห็นใบไม้ขยับอยู่แต่ถ้าได้ยินเสียงลมคือแบบ แค่เปิดกระจก ลมแบบเข้าเนี่ยดูเสื้อยอก ดูเสื้อยอก
ครับผม
ขยับเลยนะครับก็อ่ะพี่โอแล้วห้องครัวต่อ
ลมดี ก็ ส่วนด้านหลังจะเป็นครัวบิวปูนะครับก็คือทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีตู้เก็บของชั้นเก็บของข้างใต้ชั้นเรียบร้อย
ก็เป็นบิวปูน
ครับ
นะครับ
ค่อนข้างกว้างขวางนะครับสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารตู้เย็นได้เรียบร้อยหรือท่านใดมองว่าเฮ้ยเปิดบันนั่นนะเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมเป็นฉาก
4ท่าน6 ท่าน เป็นฉากเลย เป็นฉากได้เลยพี่
PVC เลื่อนปิดนะ
ใช่เลื่อนได้เลยนะครับก็แยกโซนชัดเจน
ครับผม ครับ
อย่างที่บอกพื้นที่ใช้สอยครบ
ครับ
ด้านหลังสะดวกให้ดูไหมได้ไหม
ได้
ได้ไหม
เดี๋ยวนอกจากไอ
ได้ทีเดียว
โซนห้องครัวแล้ว นี่ข้างในมีที่เก็บของได้นะเก็บของนะกว้างขวางนะ
ห้องเก็บของ โอ้ เขาปูกระเบื้องมาด้วยนะ
ปูกระเบื้องทาสีเรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับผม
ตรงนี้ก็เอาไว้เก็บของนะพวกเครื่องดูดฝุ่นเครื่องพวกไม้กงไม้กวาดนะมันจะดูแบบไม่เกะกะนะครับก็ใส่เป็นบานเฟียมอลูมิเนียมไว้ให้นะครับด้านหลังบ้าน
ครับ ใช่ใช่ ส่วนด้านหลังบ้านนี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ
นะครับ ด้านบนพี่โอเดี๋ยวดูด้านบนนิดนึงโอเคเพื่อปลอดภัย
แหมเราก็ชอบใช้กำลังซะด้วย
มีกรเยอะ
นี่
นะครับก็จะเป็นในโซนพื้นที่ซักล้าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พื้นที่น้ำทิ้งนะครับก็อย่างที่บอกก็คือตัว
ครับผม
ท่อระบายน้ำเนี่ยถูกอ้อมเข้าไปมีอยู่ด้านหลังนะครับก็ใช้สำหรับล้างจานหรือว่าตัวที่เป็นเครื่องซักผ้านะ
ครับ
อยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังนี่สามารถต่อเติมได้เยอะครับ
เดี๋ยว
สำหรับหลังนี้
ก็โอ้โหสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เข้ามาชม ไลฟ์ของ AM assets นะครับบอกเลยว่าใครที่เข้ามาชมไลฟ์นะตอนนี้ คือคุ้มค่ามากๆนะบอกกันได้เลยนะครับใครมีเพื่อนมีฝูงหรือมีญาติพี่น้องทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหรือน้องนักศึกษาที่มาบรรจุใหม่เนี่ย
ครับ ใช่
บอกเลยผมแนะนำเลยหลังนี้เนี่ย
หรือว่าท่านใดที่กำลังจะย้ายกลับมาอุตรดิตถ์
ครับผม
ต้องการมีที่บ้าน มีพ่อมีแม่มีหรือมีปู่ย่าตายายที่สูงอายุ ต้องการที่อยากจะได้บ้านพักอาศัยที่ใกล้โรงพยาบาลใกล้หมอใกล้ที่พักใกล้ที่กินที่อยู่ต่างๆหรือใครมีเด็กเล็กๆอยากจะได้ที่เรียน
ครับผม ครับผม
ตามทางนี้ครบหมดเพราะอยู่ใจกลางเมืองอุตรดิตถ์พี่โยชุมชนหนอ่งบัวเนี่ยแมคโคร500
ใช ครับผม
เมตรโรงพยาบาลอุตรดิตถ์350 เมตร
ครับผม
นะครับนอกนั้นก็ร้านค้าร้านอาหารเดินปากออกปากซอยเจอแล้ว
ครับผม
นะครับ
ก็ เสร็จจากโซนด้านล่างครับชั้นล่างก็มีโถงมีห้องน้ำมีห้องครัวแล้วก็มีพื้นที่ซักล้างด้านหลัง
ใช่ ครบนะ
เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น2นี่ชั้น 2นี่
ไป ผมไปพาเดินขึ้นไปดูบันไดกว้างมากเลย
บันไดกว้างๆบันไดกว้างนะครับเดินได้เต็มเท้ากว้างมากสำหรับทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับให้บันไดไว้กว้างเลยทีเดียว
มา ราวบันไดเขาให้เป็นสแตนเลสไว้อย่างดีเลยเนี่ย
แล้วก็ราวบันไดก็จะเป็น นี่อย่างดีสแตนเลส
โอ้
ครับผม เดินเข้าไปชั้น2ชั้น2ก็จะเป็นโซนพักผ่อนนะเนาะก็จะประกอบด้วย2ห้องนอน1ห้องน้ำ
ใช่ เป็นโซน private นิดนึงเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ชั้น2อย่างที่พี่โยบอกไปก็เป็นตัว อาคารก็เป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำ
นี่เดี๋ยวให้ดูประตูก่อน
ใช่
สังเกตประตูนะครับนี่ อย่างดีนะครับนี่เป็นประตูบานใหญ่เลยทีเดียวครับอันนี้พาไปดูห้องนอนที่2ก่อนปึ๊บ ห้องนอนที่2นะครับจะเป็นโซนด้านหลังนะครับซึ่ง เนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียว
แอร์โอ้ยยังใหม่อยู่เลย
แอร์ก็ยังใหม่ครับผมอันนี้ก็แถมให้
แถมใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหมีติดตั้งเป็น ระเบียงนี่มีติดตั้งกันนกไว้ให้เรียบร้อยนะหมดปัญหาเลยสบาย
ใช่ แล้วก็ทำไว้อย่างดีนะครับ
อ๋อ
ออกแบบไว้อย่างดีนะครับใช้
หน้าต่างกว้างขวางนะครับ
เปิดก่อนนี่มีระเบียง นี่มีระเบียง
เรื่องระเบียงถามพี่โยได้
ครับผมเหงาๆก็เดินเล่นระเบียงกัน
<laughs> เดินจงกรม
นี่ครับ
เข้าพรรษานะทำบุญเดินจงกรมได้นะครับที่เห็นสีส้มๆเนี่ยอันนั้นวิทยาลัยพยาบาลอุตรดิตถ์นะ
ครับผม ครับผม
ด้านที่มือที่ออกชี้ไว้เนี่ยเห็นตึกสีส้มกันไหมครับในกล้องเห็นอยู่นะครับตัวนั้นเป็นวิทยาลัยพยาบาลนะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือเข้าที่จริงไปโรงพยาบาล <laughs> เข้าจากทางวิทยาลัยได้
ใช่ ขี่จักรยานสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรกันเนี่ยใกล้ๆสะดวกครับผม
ใช่ปั่นได้เลย ได้เลยได้เลย นะครับตัวอาคารภายในชั้น2ก็จะประกอบด้วย พื้นก็เป็นแกรนิโต้เหมือนเดิมครับ
ครับผม
แล้วฝ้าก็ถูกติดตั้งไว้เป็นระบบ C-line นะครับ
เนี่ยสังเกตนะฝ้าทั้งชั้นบนชั้นล่างนะ
เป็น C-line แล้วก็
เขาให้ไว้สูงมากมันทำให้โล่งโปร่งดูกว้างสบายเลยทีเดียวนี่
ประตูสวยนะประตูสวยทุกอย่างสวยนะครับ
ครับผม โอ้โหลมพัด นี่ครับลมพัดบรรยากาศด้านนอกนะครับนี่คุณก็จะเห็นวิวด้านนอก ถือว่า ลงตัวมากๆนะครับก็
ครับอ่ะพี่โอเผื่อใครเพิ่งเข้ามาขอรายละเอียดสักหนึ่งรอบนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมครับวันนี้ MS ของเรานะครับพามาชมทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับอยู่ที่ชุมชนบัวหลวงหลังโรงพยาบาลของเรานี่เอง
ชุมชนหนองบัวชุมชนหนองบัว
หนองบัวอยู่หลังโรงพยาบาลของเรานี่เองนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับบนเนื้อที่ 33.2 ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยโดยรวมอยู่ประมาณ100ตารางเมตรนะครับ
ต้องย้ำว่าเป็นทาวน์เฮาส์ใกล้โรงพยาบาลอยู่บนเนินแล้วก็เป็นหลังริมด้วยนะครับกับราคา
ครับผม
1.88 ล้าน คุ้มมากนี้ดีกว่า
ครับนี่ สวัสดีคุณหมอหนานนะครับคุณหมอเข้ามาดูแล้ว
คุณหมอ
คุณหมอนี่
คุณหมอ
หมอหนาน
คุณหมอ
ก็
อันนี้เขาอยู่แผนกอะไรหมอนั้นนะ
แผนกตับ
ครับ นะครับก็มาชมห้องน้ำห้องที่2 กันแล้วกันนะครับ
ครับผมนี่
ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับก็มีสุขภัณฑ์ติดตั้งไว้ให้มี rain shower นะครับมีตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ขนาดใหญ่กว้างขวางนะ
กว้างขวางครับ
กว้างขวางพื้นที่ใช้สอยครบ
ไม่อึดอัดนะครับ2ห้องน้ำนะครับทั้งด้านล่างด้านบนเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว
ครับ
เป็นพื้นที่ใหญ่ๆเลย
ใช่
ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็ หรือว่ามีเพื่อนมีญาติเนี่ยผมบอกเลยนะว่าแนะนำหลังนี้เลยนะครับราคานี่แบบโอ้โหคุ้มค่านะยังไม่บอกถึงราคาประเมินที่แบงค์
คุ้ม 2 ล้านกว่ามั้ง
ปล่อยมาให้นะ 2 ล้านกว่านะตอนนั้นนะ 2 ล้านกว่าบอกเลยว่าคุ้มอะ
น่า 2 ล้านกว่า น่า2 ล้านกว่านะครับ แล้วก็ได้คุณได้บ้านสภาพพร้อมเข้าอยู่นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าท่านใดไม่คิดมากนะ
ครับ
ถือกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยสำหรับหลังนี้นะครับเพราะพวกสีพวกอะไรเนี่ยผมตีให้ประมาณ
โอ้
90%
เรียบร้อยมาก
นะครับมันก็อาจจะมีในส่วนที่มันเป็นมือสองอย่างที่บอกก็พวกมันอาจจะมีถลอกเลยเล็กน้อยๆแต่
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นสำหรับภายนอก
ครับผม
ข้างในเนี่ยคืออย่างที่บอกอย่างที่พี่โอเอ่ยไปเขาไม่ได้เข้ามาอยู่เขาซื้อไว้แต่ไม่ได้เข้ามาอยู่เพราะตอนแรกแต่จะย้ายเข้ามาทำงานที่นี่หรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวบ้านประวัติดีแน่นอน 100% เพราะไม่ได้มีใครเข้ามาอยู่นะภายในเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเขาเข้าอยู่อย่างที่บอกนะครับมาอันนี้อยู่ในห้องนอนที่2นะพี่โอ
ครับผม อ่า ใช่ใช่ ครับผมห้องนอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนอนหน้าบ้านก็คือติดกับถนนหน้าบ้านก็
ครับ ครับ ครับ
หน้าต่างก็เปิดวิวด้านข้าง
โอ้โห
มองได้
แสดงว่าหลังนี้เนี่ยก็มีแอร์แถมไว้ให้2เครื่อง
ครับผม
ก็คือในส่วนของห้องนอนทั้ง2ห้องที่อยู่ชั้น2นะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มอีก2เครื่องใช่ไหมพี่โอก็ห้องน้ำทั้ง2ห้องนะครับนี่เลยก็ท่านใดที่กำลังมองหานะบ้านพักอาศัยใกล้โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ต้องบอกเลยว่าใกล้มากๆนะครับแล้วก็เป็นสภาพของเขาอยู่ผมแนะนำหลังนี้
อ่า ใช่ครับ ครับผม ใช่
เข้ามานัดพี่โยก็ได้
อ่า
นัดที่ AM assets ได้เลยมีเดี๋ยวเรามีกุญแจมาเปิดบ้านให้ชม
ครับผม
นะครับมาชมของจริงสวยกว่าในกล้องแล้วมุมมองมันจะเห็นชัดกว่าในกล้อง
ใช่ครับผม
นะ มา ก็ สำหรับเรื่องสินเชื่อช่วงนี้ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะ
ครับผม อ่า
ก็อย่างที่ผมย้ำในทุกๆตอนในทุกอย่างเลยก็คือถ้าเกิดช่วงนี้ ใครที่มีแผนจะซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยไม่ต้องรอไม่ต้องกังวลเพราะเข้ามานั้นเลยถูกใจตรงไหนถูกใจทำเลแบบไหนราคาไหนตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนซื้อมากๆแล้ว
อ่า ครับผม
เพราะคุณจะได้ของดีราคาถูกพี่โย
อ่า
เนี่ยอย่างหลังเนี้ยคุณซื้อถูกกว่าธนาคารประเมินอ่ะ
เข้า โอ้โหบอกได้เลย
แล้วธนาคารมันจะมีออกมาธนาคารนี้อันนี้กล้าพูดเลยถ้าถูกใจไม่ต้องรอ
ใช่ ครับผม
ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวมันลดราคาอีกอะไรอีกไม่ต้องรอเพราะบางทีบ้านมันไม่รอคุณแล้วนะ
ใช่ไม่ต้องรอแล้วครับ ครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาพูดมาคุยกันก่อนนะปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับว่าเกี่ยวกับการยื่นขอสินเชื่อหรือว่าอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ใช่ ครับ ถูกต้อง
ก็เข้ามาปรึกษาเราเนาะ
ใช่ครับพี่
ครับผม
ได้ครับก็ฟรีนะเราดูแลเรื่องยื่นกู้เราถ้าซื้อกับเราเราดูแลให้ฟรีนะครับก็สำหรับหลังนี้ครับเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเป็นห้องริมนะครับ
อ่า
33.2 ตารางวา
ครับผม
ชุมชนบ้านหนองบัวใกล้โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ใกล้แมคโครนะครับถนนบายพาสใหม่นะครับเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่เลยใครหาไว้พักอาศัยนะสำหรับที่นี่ราคาเพียง
อืม ราคาเพียง1,880,000 บาทราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วก็เผื่อท่านใดที่หาไว้พักอาศัยห้ามพลาดแล้วกันคลิปนี้หรือว่าไม่ได้อยู่ใส่เองถ้าเจอคลิปนี้ก็ใครกำลังหาอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ไปให้คนที่กำลังหาอยู่ได้เห็นแล้วกัน
อ่าครับผม ครับผม อ่า ครับผม
นะครับก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมครับ13 ปีที่ผ่านมาครับ AM assets ครับราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงนะครับไม่มีบวกราคาเพิ่มนะครับมีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับมากับเราซื้อขายกับเราที่เดียวจบแน่นอน
อ่าครับผม
ครบทุกกระบวนการนะครับ
อ่า
โอเคก็มีอะไรฝากไว้พี่โอ
อ่ะ มีอ่ะมี
อ่ะ
ทำไมเกาเหลาถึงจ่ายแพงกว่าก๋วยเตี๋ยว
อ่ะฮะ
อ่า เพราะว่าเกาเหลา ไม่มีเส้น ย่อมจ่ายแพงเสมอ
คมคายนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนครับเดี๋ยวผมไปแปะภาพมุมสูงวิดีโอมุมสูงในท้ายคลิปนี้สำหรับท่านใดที่รับชมจาก
ครับผม อ่า
YouTube นะก็อย่างที่โยบอกก็ซื้อขายไปเกษตรปลอดภัย
ครับผม
100% แน่นอนครับเข้ามาพูดมาคุยกันก่อนแล้วก็ฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ
อ่า
1,880,000 บาท
เดี๋ยวนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร
อ่ะ เอ้าเลย
089 215 022 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ครับ
055 441 456 นะครับหรือจะเป็นทางช่องทาง
ถูกต้อง
LINE Facebook LINE แอด หรือจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok บนแพลตฟอร์มทางโซเชียลต่างๆก็สามารถทักมาคุยกันได้เลย
อ่ะ ใช่ ถูกต้องหรือว่า อยากเข้าไปคุยเจอพบกับตัวจริงก็เข้าไปที่ AM assets นะตึกสีเขียวเขียวเลยตอนนี้ตึกสีเขียวเลย
ครับผม ทาใหม่ทาใหม่ สวยงามครับ
<laughs> ติดกับคลินิกทหาร
ตึกของเรานะครับสำนักงานของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกบ้านเกาะนะครับ
ใช่ ครับ
เยื้องกับเทพนิมิตร
ใช่
แบตเตอรี่ติดกับคลินิกแพทย์ทหาร
ครับ
ตึกแถวเดียวกับศรีเจริญโบรกเกอร์
ครับ
หน้าโรงแรมฮอบบี้
โอ้โห
ครับผม
เนี่ยสมายด้วย ครบเลยนี่
<laughs> ครับผม
ก็ได้ช่วงนี้ก็อุตรดิตถ์ก็เงียบๆเหงาๆนะแต่ของเราไม่เงียบไม่เหงาใครเล็งไว้อย่ามัวแต่เล็งถ้างั้นคุณจะไม่ได้ของดีๆราคาถูกนะครับโอเคฝากทางนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับลาไปก่อนเฮ้ยท่านใดเดินทางอยู่ก็ปลอดภัยนะกำลังรถกำลังเยอะเลยแล้วฝนตกด้วยนะครับ
อ่า ครับผม อ่า
โอเคครับผมบ๊ายบาย